ล้างมือก่อนผสมยาทุกครั้ง เคาะขวดแก้วสีชาเพื่อให้ผงยากระจายตัว เทน้ำกระสายยาจากขวดแก้วใสลงในขวดสีชาให้พอท่วมผงยา ปิดจุกขวดสีชาแล้วเขย่าเพื่อผสมผงยาให้เข้ากัน เทน้ำกระสายยาที่เหลือใส่ในขวดสีชาจนหมด เขย่าขวดยาเพื่อผสมผงยาให้เข้ากันอีกครั้ง เขียนวันหมดอายุที่ข้างขวดยา วันที่เขียนนับไปอีก 1 เดือนหลังจากผสมยา เท่านี้ก็ทำครบทุกขั้นตอนการผสมยาแล้วค่ะ